อย่าลืมนะครับว่านักมวยทุกท่านที่มาชกบนเวทีของเราครับที่ช่อง แปด มวยไทยซูเปอร์แชมป์มีลุ้นรับเงินรางวัลโบนัสจากทางแอนเตอร์ซินครับไม่ว่าจะเป็น หมื่น หรือว่า สามหมื่น บาทครับแค่น็อกคู่ต่อสู้ด้วยการใช้แม่ไม้มวยไทยครับลองดูว่าจะมีหรือไม่ค่ำคืนนี้ครับแต่ตอนนี้ครับเราไปพบกับนักมวยทั้งสองคนครับซึ่งชกในพิกัดน้ำหนัก เจ็ดสิบ กิโลกรัมครับคู่ สอง วันนี้ Ladies and gentlemen, our first fighter from the blue corner. He is twenty-nine years of age, stands one hundred seventy-eight centimeters tall, with a fight record of twenty-eight fights with twenty wins. Representing the U S A, please give it up for Rafael Angobaldo. และนักชกมุมแดงครับ อายุ สิบเก้า ปีจากสุราษฎร์ธานีประเทศไทยครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตรครับ ชกมาแล้ว ห้าสิบเอ็ด ไฟต์ชนะ สามสิบสาม ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญพบกับเพชรแสนชัย บางกอกอะไหล่ยนต์ from Thailand. และกรรมการของคู่นี้ครับ ขอเชิญคุณอวยพรเขียวกุ้ง
มาดูคู่ที่สองนะครับพิกัดน้ำหนัก เจ็ดสิบ กิโลกรัมครับ เพชรแสนชัยบางกอกอะไหล่ยนต์วันนี้จะพบกับราฟาเอล อันโกบาโดจากสหรัฐอเมริกาครับ
อ่ะนี่เป็นคู่ที่สองครับจากหกสิบห้าขยับขึ้นมาอีกห้ากิโลครับเป็นเจ็ดสิบกิโลกรัม ฝ่ายแดงก็คือเพชรแสนชัยบางกอกอะไหล่ยนต์ครับ เด็กจากเกาะสมุยครับสุราษฎร์ธานีแต่ว่าไปปักหลักฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายบางกอกอะไหล่ยนต์นะครับ นี่เป็นหลานชายแท้ๆของคุณสัญญาจันทรัตน์ครับ อดีตเลขาผู้ว่ากทมครับ วัยสิบเก้าปีครับเด็กคนนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตรห้าสิบเอ็ดครั้งชนะสามสิบสามแพ้สิบแปดครับ ไปอยู่กับนักบินเปรมชัยนะครับคุณมารุตครับบางกอกอะไหล่ยนต์
สังเกตทรงผมนะครับดูด้านซ้ายครับเขาตัดเป็นรูปอะไรเดี๋ยวมาชมกันนะครับ
ครับ
มาดูทางด้านมุมน้ำเงินครับราฟาเอล อัลโกบาโดครับนักมวยจากสหรัฐอเมริกาครับอายุ ยี่สิบเก้า ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร ยี่สิบแปด ครั้งชนะ ยี่สิบ แพ้ แปด ครั้งครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายเกียรติภัทรพันธ์
ดู หยดเลือดบนผืนผ้าใบนะครับ บ่งบอกถึงร่องรอยประสบการณ์ครับแม่นี่ครับ ด้านขมับด้านซ้ายนะครับ Infinity ครับใครๆก็ดูนะครับช่องนี้หมายเลข แปดครับกดหมายเลขยี่สิบเจ็ดนะครับ ไม่ต้องสับสนนะครับช่องแปดกดหมายเลขยี่สิบเจ็ดครับคุณมารุตครับ
รางวัลจากแอนตาซินนะครับยังอยู่นะครับบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยน็อกคู่ต่อสู้เตะก้านคอเข่าลอยศอกกลับรับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับถ้าจระเข้ฟาดหางแอนตาซินมอบให้ สามหมื่น บาทครับ
เข้าใจมารยาทอย่างดีครับนักมวยจากสหรัฐอเมริกา อวยพรเขียวกุ้งครับบนเวทีทำหน้าที่ ไม่แทททูบนเดินร่างนี่เพียบไปหมดแล้วครับทางด้านของเพชรแสนชัยบางกอกอะไหล่ยนต์ กลับไปดูทีมงานของเกียรติภัทรพันธ์นะครับ นี่นักชกจาก ยู เอส เอ นะครับคุณมารุตครับ ราฟาเอล
เพชรแสนชัยนี่ก็ถือว่าเป็นจอมเตะเถิดเทิงอีกคนหนึ่งนะครับ ต่อยภูทรนี่แหมเรียกว่าคู่ต่อสู้นี่แทบจะไม่มีนะครับวันนี้เข้ามาเมืองกรุงครับมาต่อยกับราฟาเอลอันโกบาโดครับต่อยช่องแปดนี้ออกทีวีไปทั่วประเทศทั่วโลกเลยครับ
อ้าวครับเกาะสมุยสุราษฎร์ธานีก็มีแหล่งท่องเที่ยวสำคัญสำคัญมากมายครับ ชาวต่างชาติรู้จักเป็นอย่างดีครับตอนนี้ส่งเสริมไทยครับเที่ยวเมืองไทยกินของไทยดูมวยไทยที่ช่องแปดแบบนี้แหละครับมันๆครับ ดูแล้วเข้าใจง่ายครับ ร่วงเป็นร่วงหลับเป็นหลับน็อกเป็นน็อก ไม่ต้องสะกิดคนข้างๆครับ ถามว่าเขาชนะแบบไหนนะครับอ้าวแล้วครับเชิญชวนอีกต่างหากครับ เดี๋ยวก็รู้ครับหมู่หรือจ่าคุณมารุตครับ
แหม่ตัวใหญ่จริงๆครับราฟาเอลนักมวยจากสหรัฐครับ พิกัดน้ำหนักเจ็ดสิบกิโลกรัมนะครับ
เดินเปิดเกมเลยครับราฟาเอล โอ้ยเตะหน้าเลยครับ ซ้ายห้อยเป็นสัญญาณเตือนครับ ซ้ายห้อยเป็นสัญญาณเตือนครับ
แหม่รูปมวยทรงมวยใช้ได้เลยครับราฟาเอล ขวานี่เตะสูงไปแล้วสองครั้งแล้วนะครับถ้ามายกการนี่มีสิทธิ์ครับแอนเดอร์เซนมีสิทธิ์ควักเงินจ่ายแน่นอนครับ
อ่าครับนายห้างวินัยวีระผู้ชงพร้อมอยู่แล้วครับ ขอให้ทำได้ครับ ก้านคอ ศอกกลับเข่าลอยจระเข้ฟาดหางรับไปครับแตกต่างกันครับ ยากหน่อยจระเข้ฟาดหางรับสามหมื่นเลยครับอ้าวครับ เตะอย่างนี้ไม่เป็นไรนะครับ คนรับนี่ต้องยกขายกบังให้ได้ครับลูกเตะ ใส่ได้ใส่เลยครับใส่ได้ใส่เลยนะครับ ที่นี่ ไม่มีลีลาไม่มีหน้าเสือครับไม่มีเกมการพนันครับอาวุธล้วนๆเครื่องติดก็ต้องหวดเลยครับคุณมารุต
แหมค่อยๆละเลียดเลยครับราฟาเอลครับ
เอานั่นแหละครับเตะเข้ากระโดงคางครับเพชรแสนชัยโดนเข้าไปแล้วโดนมาอีกแล้วนั่นแหละครับอย่าไปล้อเล่นครับ โดนก่อนร่วงก่อนครับ
เปิดเกมเลยครับราฟาเอลไม่ยอมใช้เวลาเปลืองครับ
แล้วนิ่งใช้ได้ครับราฟาเอล ไม่ธรรมดาครับคู่นี้ น่าจะรสชาติจี๊ดจ๊าดใช่แล้วครับ
ต้องดึงหลบให้พ้นนะครับเพชรแสนชัย อือหือแต่ต่อยแต่ละทีนี้เสด็จสะเดาจริงๆครับ ต้องออกบ้างนะครับเพชรแสนชัยรับอย่างเดียวไม่ได้ครับ จิ้มหมัดแล้วครับเดินจิ้มหมัดแล้วซ้ายนำเข้าไป
กลัวที่ไหนครับราฟาเอลเอาแล้วครับ อาศัยร่างกายครับหมุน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 ครับแต่ว่าตีไม่ได้ครับ นี่ครับชาวต่างชาติดูพี่เลี้ยงด้านล่างครับตะโกนครับ
โอ้
ตะโกนไปเลยครับทุกครั้งที่อยู่ในสนามนี่ต้องสวมแมสครับพี่เลี้ยง ขึ้นเวทีก็ต้องสวมถุงมือครับอ่าครับ แม่ ยังไม่คลายพิษสงครับเพชรแสนชัย
แหมดูเหมือนจะว่าลองอาวุธของราฟาเอลก่อนครับ ว่าหนักว่าเบายังไงครับ
แข้งนะครับไม่ใช่ปุยนุ่นนะครับ ไม่ใช่สตังค์ครับโดนเยอะๆอ้าวแล้วครับ
กลับมาชมกันต่อนะครับวันนี้มวยไทยซุปเปอร์แชมป์ครับขนมวยมันๆเจ็ดคู่มามอบให้กับแฟนๆครับ
อ่ะหน้าตาต้องบอกว่าหล่อเหลาทีเดียวครับราฟาเอล อันโกบาโดนะครับจากสหรัฐอเมริกา อาวุธใช้ได้เลยครับนี่ครับโอ้โห ดีว่าติดปลายนวมนะครับ ไม่โดนนวมนี่อันตรายครับนี่ติดขาติดข้างขวาครับแข้งซ้าย แล้วดูครับซ้ายแย่แล้วขวาจิ้มครับหน้าสะบัดเลยครับ ยังไม่จ่ายเท่าไหร่ครับเพชรแสนชัย ยังเป็นพ่อบุญรับอยู่ครับอ่ะเดี๋ยวดูยกนี้แหละครับ ได้เวลาหรือยังครับที่จะจ่ายคืน
วันนี้นะครับ นอกจากคู่เอกแล้วก็คู่เอกร่วมนะครับคู่ที่ห้าครับวังน้ำเย็น เอฟ เอ กรุ๊ปครับ แชมป์แข้งหนักนะครับ วันนี้จะเจอกับนักมวยจากยูเครนนี่เป็นแชมป์มวยไทยสมัครเล่นของยูเครนนะครับโอเล็กซี่ลาดิเชฟนะครับ คู่ที่ห้าวันนี้ครับพิกัดเจ็ดสิบกิโลกรัมนะครับมันแน่นอน
ติดตามกันได้ครับ รวมทั้งหมดเจ็ดคู่นะครับอย่าหนีไปไหนครับ แล้วเราคงจะได้เห็นเจ้าเบนซ์ครับเพชรบุญชูบ่อปลาบุญชูครับ หรือว่า บุญเพชรบุญชู เอฟ เอ กรุ๊ปนะครับคนเดียวกันครับ จะขึ้นมาถอดให้มงคลให้กับวังน้ำเย็นเลยครับแชมป์สิบสี่เส้นครับวันนี้ให้เกียรติกับช่องแปดครับ
เอาละครับชมกันต่อครับคู่นี้ครับเพชรแสนชัยบางกอกอะไหล่ยนต์กับราฟาเอลอันโกบาลโดครับ อ่ามาเล่นวงในเลยครับเพชรแสนชัยครับเห็นว่าอยู่ห่างแล้วแม่ตัวเองเจ็บตัวครับ ติดวงในดีกว่าเดินเร็วแล้วครับเข้ามาครับราฟาเอลไม่ยอม
อ่า
แม่ถอยพลางยิ้มพลางครับ
หนุ่ม หนุ่มใต้ใจเต็มครับเกาะสมุยสุราษฎร์ต้องลุยแล้วครับ ลุยกันต้องต้องระวังครับราฟาเอลนี่ไม่มีกลัวนะครับ
แม่แทงต่ำไปนิดนึงครับ
ก็อาจจะไม่มีเจตนาแล้วครับตัวเองนั้นอาจจะ เตี้ยกว่าครับ มวยไทยนี่เขาบอกว่าขอกันกินมากกว่านี้ครับ สปีริตบนสังเวียนเลือดต้องเต็มเปี่ยมครับ ดูว่าเจตนาหรือไม่อ้าวแล้วครับมาแล้วครับเครื่องติดแล้วเครื่องติดแล้ว เจอรำศอกเข้าไปแล้วครับเพชรแสนชัย
แม่รำศอกสวยจริงๆครับนักมวยสหรัฐรายนี้ครับ โอ้โหโดนเตะเข้าไปสองป้าบครับยังไม่เป็นไรครับสามป้าบ แหมเริ่มจะหน้าบึ้งแล้วครับเจอเข้าไปสามป้าบ แหมยังมีหมัดครับหมัดยังอันตรายครับราฟาเอล เดินลุยเข้าไปเข้าไปครับเพชรแสนชัย โอ้โหเจอเสียบลูกนี้ ต้องแลกครับต้องแลกแล้ว
อ่าครับเดี๋ยวดูครับใครหวดใครใครต่อยใครใครเสียบใครครับนั่นครับราฟาเอลโดนทนได้นะครับ เพชรแสนชัยโดนแล้วนี่ครับนี่ครับ
โอ้ ย
มัวแต่ก้มหน้าครับเข้ามาหลากหลายนะครับ แม่อาวุธต้องเต็มเม็ดเต็มหน่วยด้วยครับทีต่อทีดูครับใครหนักใครแรงกว่ากัน
วงในนี้ทางด้านราฟาเอลมีศอกด้วยนะครับนอกจากเข่านี่นะครับโอ้ยฟันเข้าไปครับโดนไปแล้วเลือดยังไม่มาครับวันนี้
แม่ พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงของราฟาเอลนี่สุดมันเลยครับ ตะโกนสุดเสียงเลยครับ เชียร์ลูกทีม
เอาละครับจิ้มขวาครับเข้าหน้าครับ แม่ดูเหมือนว่าตื้อๆไปครับทางด้านของเพชรแสนชัย อ่าได้สายทีหนึ่ง ค่อยๆเบียดเข้าไปครับราฟาเอล
ออกออกอาวุธต้องมีน้ำหนักด้วยนะครับ วางแปะแปะเอาลีลานี่ไม่ได้ครับนี่ครับพี่เลี้ยงนี่เชียร์สุดฤทธิ์เลยครับสองคนนี้ ลุ้นราฟาเอลนะครับ แล้วเดี๋ยวดูครับจะได้ดังใจสมนึกหรือเปล่า แม่
อ้าวเจออัปคัตครับ
นั่นครับนั่นแหละครับ มาอีกแล้วครับลูกงัดลูกหงายหรือหมัดสอยดาวนะครับเรียกภาษาบ้านๆครับงัดขึ้นครับ
แม่มีตีหน้ายักษ์ขู่ครับเพชรแสนชัยบอกให้ต่อยเข้ามาต่อยเข้ามาเอาแล้วครับถึงเวลาจ่ายคืนแล้วครับโอ้ยเจอศอกครับกระเด็นออกไป
อ่า ไม่ต้องเชิญชวนครับเขาจ่ายแน่ครับ
แม่ก็เรียกว่าไต่ต่อยจนเหนื่อยเลยครับราฟาเอลครับยังกดเพชรแสนชัยไม่ลง
โอ้โหดูเห็นชัดเจนครับความแข็งแรงครับ ชักยุ่งนะครับเพชรแสนชัยถ้าทรงแบบนี้
ยกสองที่ผ่านมานี่โอ้โหเปิดเกมใส่กันเลยครับ ไม่มีใครถอยเลยครับ เพชรแสนชัยก็เรียกว่าเตะจนเหนื่อยเหมือนกันครับ ในขณะที่ราฟาเอลก็ศอกก็เข่าแหมเรียกว่าจนล้าไปเลยครับ
อ่ะดูผลงานยกที่ผ่านมาครับพยายามจะเปิดเกมด้วยกำปั้นครับ แต่ว่าโดนแล้วเฉยๆครับราฟาเอล โดนแล้วทนได้ครับแล้วดูเขาสวนคืนนะครับ ดูจังหวะเก็บอาวุธดูจังหวะบังหักศอกหน้าครับนี่เป็นทุกลูกครับกระแทกซ้ายแล้วหักซ้ายเลยครับนี่งัดขวาครับ นี่ครับดูพัฒนาการของชาวต่างชาติครับดูครับ ระยะประชิดระยะห่าง การใช้ทักษะอาวุธครับ หมัดกระแทกแล้วฟันเลยครับ นี่ครับงัดสอยดาวแบบนี้ครับเต็มกระโดงคางครับ โอ้โหจิ้มแต่ละหมัดนี่น่าสะเทือนครับเพชรแสนชัย
เอาละครับมาดูกันต่อครับยกสามครับน็อกไม่น็อกครับ
อ่ะ แม่เหมือน เหมือนเลือดกำเดาที่โพรงจมูกจะไหลออกมาครับทางด้านของเพชรแสนชัย บางกอกอะไหล่ยนต์เอาละครับยกสุดท้าย ยังยิ้มลอยครับราฟาเอล
พยายามเดินหน้าเข้าหาแล้วครับเพชรแสนชัย เดินหน้าต่อยแล้วครับตอนนี้โอ้โหดู ต่อยตะลุต่อยพลวันครับมาเกี่ยวในครับ อือหือทุ่มทั้งตัวใส่ทั้งตัวเลยครับตอนนี้ แหมพยายามจะกระชากคอมาตีนะครับยังไม่ได้ โอ้โหนะครับอัปเปอร์คัตขวาครับต้องระวังครับเพชรแสนชัย
เขาคอยแก้คอยกันคอยดักอยู่แล้วนะครับ นี่ครับดูครับพอเราก้มนี่เขางัดเลยครับ งัดหมัดหน้างัดหมัดหลังครับ จะเล่นวงในครับเพชรแสนชัยแต่เฉยๆครับราฟาเอล
แหมพี่เลี้ยงนี่ก็ ตีเวทีเลยครับเร่งลูกทีมครับ แข้งซ้ายครับ ยังยิ้มได้ครับทางด้านของราฟาเอล แม่เจอหมัดเข้าไปนี่อาการออกลูกป้อแป้ครับเพชรแสนชัย อยู่ที่ราฟาเอลเลยครับ ค่อยๆเดินสืบเข้าไปครับเคาะลำตัวโอ้โหศอกลูกนี้ครับยืนนิ่งเลยครับยืนนิ่งเลยครับเพชรแสนชัยโอ้โหงงเงเลยครับล่วงไม่ล่วงครับโอ้โหต้องนับเลยครับ โอ้โหยืนงงเงนงงเงนครับ ไหวไม่ไหว แหม่ยืนงงอย่างนี้ไม่ไหวเลยละครับ เรียบร้อยครับยกที่สามครับ แม่ออกมานี่ ฉายเลยครับทางด้านของราฟาเอลอันโกบาลโดครับ
นี่ครับมารยาทงามด้วยครับไปไหว้พี่เลี้ยงของเพชรแสนชัยแล้วครับ แข็งแรงมากครับเด็กคนนี้ วัยยี่สิบเก้าแล้วครับราฟาเอลจากสหรัฐอเมริกาครับ
เอาละครับไปดูภาพช้ากันครับ นี่ครับ พยายามจะชวนเล่นวงในนะครับก็เรียกว่าเร่งสุดสปีดเลยนะครับช่วงต้นยกครับ แหม่ไปเจอแข้งซ้ายชายโครงครับ นี่เคาะลำตัวถึงกับหยุดนะครับ ตัดลำตัวก่อนครับแล้วก็ฟันศอกครับ แม่ยกกาสูงเลยครับ หลังจากนั้นครับโอ้วิญญาณเพชฌฆาตของราฟาเอลครับฟันอย่างเดียวสับอย่างเดียวครับ กรรมการต้องเข้ามานับนะครับ ดูกันอีกมุมนึงครับ โอ้โหฟันนี่หน้าแหงหน้าหงายครับ เบรกนับนะครับแล้วก็นับสิบไปเลยนะครับ เอาละครับไปพบกับคุณแมทธิวดีนเลยครับ
And in fight number two here, ladies and gentlemen, we have our winner by way of T K O in round number three. Give it up for the blue corner, U S A, Rafael Angobaldo. ยินดีด้วยนะครับสำหรับผู้ชนะในวันนี้ครับ ชกสองนะครับ มุมน้ำเงินชนะไปแล้ว สอง คู่ครับ ต่อไปฮะเข้าสู่คู่ที่ สาม ครับ ประเทศไทยจะเอามาคืนได้หรือเปล่าฮะหนึ่งแต้มนะฮะสำหรับวันนี้ครับ รอพักสักครู่เดียวแล้วกลับมาลุยกันต่อในคู่ที่ สาม แน่นอน